สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆใน Channel YouTube ค่ะ ร้านเจริญประดับยนต์ค่ะฤกษ์งามยามดีนะคะ เรามาเปิดตัวสินค้าใหม่กันนิดนึงค่ะสำหรับโรบาร์แขนยาวรุ่น V6 Gen 1 นะคะ เป็นงานออกแบบล่าสุดของแบรนด์ Rhino 4x4 ค่ะ โรบาร์แขนยาวรุ่นนี้จัดเต็มเรื่องระบบไฟมาให้ครบทุกฟังก์ชันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ ไฟถอย ไฟเบรกที่เป็น LED ล้วนๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใช้งานได้ตามฟังก์ชันเดิมของตัวรถนะคะ บิวไฟมาให้จุกๆแบบนี้ ราคาย่อมเยามากๆค่ะ ตัวนี้ 7,500 บาทเท่านั้นเองค่ะ โปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ จริงๆ ปกติรุ่นนี้ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ คุณพี่ท่านใดที่สนใจค่ะ สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีของครบทุกรุ่นนะตอนนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่งออกแบบเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้ที่เห็นค่ะ เราจะติดตั้งกับรถ D-Max โฉม 2020-22 ตัวปัจจุบันนั่นเองนะคะ ตัวงานจะเป็น laser cut ทั้งชิ้นทำสีดำด้านนะคะ ฉลุเป็นลาย รวงผึ้งแบบนี้เก๋ๆนะคะแล้วก็ใส่ชื่อแบรนด์ค่ะ Rhino เข้าไปนะคะ พร้อมกับคำว่า Off Road 4x4 ค่ะ เจาะยึดข้างละ 2 จุดเท่านั้นนะคะ กรณีเจาะยึดลูกค้าแจ้งได้นะคะ จะให้เจาะแบบฝังฮุกนะคะ หรือว่ารอยน็อตขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของลูกค้าเลยนะคะ คันนี้ใส่กับรถ D-Max โฉม 2020-22 จะเป็นรถแคปค่ะ ก็จะเหลือพื้นที่ด้านท้ายประมาณนี้นะคะ ถ้ารถ 4 ประตูก็จะเหลือพื้นที่ด้านท้ายเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของระบบไฟที่ให้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟหรี่ แล้วก็ไฟถอยนะคะ ซึ่งไม่มีแบรนด์ไหนทำอย่างแน่นอนนะคะ 7,500 บาทคุ้มมากๆนะคะ จากราคาเดิมราคาเต็มที่ตั้งไว้คือ 9,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ 9,500 ด้วยซ้ำนะคะ เป็นราคาที่โรงงานตั้งไว้เป็นราคากลางเนาะ แต่ว่าพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าร้านเจริญประดับยนต์ช่วงเปิดตัวสินค้าใหม่นะคะ สินค้าตัวนี้จัดโปรโมชั่นค่ะ 7,500 บาท แล้วก็ติดตั้งฟรีนะคะ แต่ต้องมาหน้าร้านนะจ๊ะพี่จ๋า ถ้าใครไม่สะดวกเดินทางจะให้จัดส่งก็แจ้งได้ แต่ว่าจะมีค่าส่งเพิ่มเติม แล้วก็สินค้าใหม่มากๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ได้มีครบทุกรุ่นนะคะ ถ้าสนใจใส่รถรุ่นไหนก็ทักแชทเข้ามาสอบถามอีกทีหนึ่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูวนให้ดูรอบหนึ่งนะคะสำหรับโรบารุ่นนี้ สวยมากๆ งานจริงสวยมากๆนะคะทำสีดำด้านดูเรียบหรูดูแพง แต่ว่าจ่ายไม่ถึงหมื่นถือว่าคุ้มมากๆนะคะ กับโรบารุ่นนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ สินค้าตอนนี้เราอาจจะยังมีไม่ครบทุกรุ่นนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเข้ามาพอดีแล้วจังหวะของก็มาพอดีนะคะ ก็เลยแมทพาน้องกลับบ้านไปเรียบร้อยนะคะ กับคันนี้ D-Max โฉม 2020-22 นั่นเองนะคะ พี่ๆท่านใดที่อยากได้สินค้าร้านเราเปิดบริการทุกวันนะคะ แต่ว่าอย่าลืมเช็คของก่อนเนาะ เพราะว่าสินค้าแต่ละรุ่นออกแบบตรงรุ่นเราก็มีจำนวนจำกัดนะคะ จะได้เข้ามาไม่เสียเที่ยวหน้าร้านเปิดบริการทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ นี่สีแดงแบบนี้เลยค่ะ เจริญประดับยนต์นะคะ อยู่ในซอยพหลโยธิน 119 ค่ะ เข้าซอยมาประมาณ 100 เมตร ร้านเราจะอยู่ขวามือค่ะ ซอยจะอยู่ข้างสนามมวยรังสิตติดถนนพหลโยธินฝั่งขาออกแบบนี้เลยค่ะ Search ใน Google Map ได้นะคะโกดังเจริญประดับยนต์ปักหมุดให้เรียบร้อยมาถูกแน่นอนสินค้าราคาย่อมเยาติดตั้งฟรีที่ร้านเราเจริญประดับยนต์ร้านเดียวเท่านั้นค่ะขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ